เจมีไนน์โพสต์ขอโทษปมดราม่าลงคลิปเหตุเจอแผ่นดินไหวรับคิดน้อยไป จากกรณีดราม่าของนักแสดงหนุ่มสุดฮอตเจมีไนน์นรวิทย์ ธิติเจริญรักสืบเนื่องจากการที่เจ้าตัวได้โพสต์คลิปในเชิงติดตลกระหว่างเกิดเหตุแผ่นดินไหวในประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวได้สร้างความเสียหายแก่อาคารบ้านเรือน และทำให้มีผู้เสียชีวิตส่งผลให้เจมีไนน์ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก่อนที่นักแสดงหนุ่มจะลบคลิปดังกล่าวออกทันที ล่าสุดเจมีไนน์ได้ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษผ่านทางทวิตเตอร์ X พร้อมชี้แจงถึงดราม่าดังกล่าวว่า ผมขอโทษกับคลิปที่โพสต์ลงไปครับผมอยู่ที่สนามบิน กำลังจะเดินทางไปงานที่ต่างประเทศ ตอนนั้นยอมรับว่าไม่ได้รับรู้ถึงความรุนแรง เพราะผมอยู่ชั้นล่างที่มีการสั่นไหวไม่มากแต่ทันทีที่โทรคุยกับคุณแม่และดูข่าวในโซเชียลว่าแผ่นดินไหวมีความรุนแรง และได้รับผลกระทบเยอะก็ตกใจและรู้สึกผิดมาก จึงได้ลบโพสต์ออกทันที และลงแจ้งเตือนให้ทุกคนระวังตัว เพราะผมเองก็อยากเป็นอีกหนึ่งทางที่ช่วยทำให้ทุกคนปลอดภัยได้จริงๆ ครับ ตอนนี้ผมเพิ่งลงเครื่องได้มีการติดต่อกับแม่จะส่งของบริจาคไปให้โรงพยาบาลต่างๆก่อนเป็นอย่างแรกเลยเป็นห่วงทุกคนมากๆครับผมไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีเลยนะครับผมยอมรับว่า ผมคิดน้อยไปตอนที่ลงโพสต์ เพราะไม่รู้ถึงความรุนแรงของสถานการณ์ภายนอกขอโทษจากใจอีกครั้งครับ และขอขอบคุณสำหรับการตักเตือนเป็นบทเรียนให้ผมได้เรียนรู้ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับเจมีไนน์โพสต์ขอโทษปมดราม่าลงคลิปเหตุเจอแผ่นดินไหวรับคิดน้อยไป จากกรณีดราม่าของนักแสดงหนุ่มสุดฮอตเจมีไนน์นรวิทย์ ธิติเจริญรักสืบเนื่องจากการที่เจ้าตัวได้โพสต์คลิปในเชิงติดตลกระหว่างเกิดเหตุแผ่นดินไหวในประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวได้สร้างความเสียหายแก่อาคารบ้านเรือน และทำให้มีผู้เสียชีวิตส่งผลให้เจมีไนน์ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก่อนที่นักแสดงหนุ่มจะลบคลิปดังกล่าวออกทันที ล่าสุดเจมีไนน์ได้ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษผ่านทางทวิตเตอร์ X พร้อมชี้แจงถึงดราม่าดังกล่าวว่า ผมขอโทษกับคลิปที่โพสต์ลงไปครับผมอยู่ที่สนามบิน กำลังจะเดินทางไปงานที่ต่างประเทศ ตอนนั้นยอมรับว่าไม่ได้รับรู้ถึงความรุนแรง เพราะผมอยู่ชั้นล่างที่มีการสั่นไหวไม่มากแต่ทันทีที่โทรคุยกับคุณแม่และดูข่าวในโซเชียลว่าแผ่นดินไหวมีความรุนแรง และได้รับผลกระทบเยอะก็ตกใจและรู้สึกผิดมาก จึงได้ลบโพสต์ออกทันที และลงแจ้งเตือนให้ทุกคนระวังตัว เพราะผมเองก็อยากเป็นอีกหนึ่งทางที่ช่วยทำให้ทุกคนปลอดภัยได้จริงๆ ครับ ตอนนี้ผมเพิ่งลงเครื่องได้มีการติดต่อกับแม่จะส่งของบริจาคไปให้โรงพยาบาลต่างๆก่อนเป็นอย่างแรกเลยเป็นห่วงทุกคนมากๆครับผมไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีเลยนะครับผมยอมรับว่า ผมคิดน้อยไปตอนที่ลงโพสต์ เพราะไม่รู้ถึงความรุนแรงของสถานการณ์ภายนอกขอโทษจากใจอีกครั้งครับ และขอขอบคุณสำหรับการตักเตือนเป็นบทเรียนให้ผมได้เรียนรู้ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ